โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนนะผมตอนนี้ก็อยู่ผมครับ MRTeekung ผมนี่ก็อยู่เกมไหมครับที่ชื่อว่ากับ map อะไรครับเป็นไหมครับ
สแตนเดลล่า
<laughs> โอเควันนี้เรากันในเกมเอ้ยไม่ใช่เกมวันนี้เรากันใน map Stand the Last ใน part ที่2ผมวันนี้เราจะมาสำรวจเกาะแล้วก็สร้างบ้านแล้วก็ไปเดี๋ยวนะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราคุยอะไรกันไปวะเดี๋ยวนะ
ฮะ
สำรวจเกาะสร้างบ้านแล้วก็ทำฟาร์มอ้อยครับไม่รู้ว่าจะเจอฟาร์มอ้อยหรือเปล่าเนาะโอเค มันมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์ว่าพี่ครับพี่ครับนั่นน่ะไอ้ตรงเรือที่เรามีอ่ะมันเป็นขนแกะใช่ไหมใช่ไหมคุณเอิร์ธ
ใช่
ใช่แล้วขนแกะน่ะมันทำของได้เว้ยโอเค
เออทำเตียง
เดี๋ยว แล้วจะใช่ทำเตียงได้เดี๋ยวผมไปเอาขนแกะให้
นอน
คุณไปหาสบีคุณไปคราฟเรืออีกอันหนึ่งมาเลยครับมีไม้ไหม
ไม่มีเดี๋ยวตัดเอง
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาสำรวจเกาะอื่นกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างเราจะมีของอะไรหรือเปล่า
ค่ะ สุดยอด
โอเค
ตัดแค่สามท่อนนะ
เรือฉันไม่เป็นไร โอเค
ว่ายน้ำกลับเองนะจ๊ะ
โอเค ต้อง เอาไปสัก6 อันนะครับเพราะว่าฮะ
ตัวครับอยู่นู่นนี่หว่า เปล่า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 
6 อัน
หาตัวครับไม่เจอ
โอเค แล้วก็นั่งเรือกลับบ้านคืนเดี๋ยวนี้เลยนะนายจ๋าอุ้ยเสียงหลอน อุ้ยกลัวกลัวกลัวกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน โอเคอุ้ยมีปลาฉลามอุ้ยอย่าจีเรานะนายจ๋าอย่าจีเราปลาฉลามอุ้ยอุ้ย โอเคผมรอดแล้ว
โอเค
โอเคคุณเอิร์ธได้เรือหรือยังครับ
ได้แล้ว
จะพร้อมแล้วเราไปสำรวจเกาะกันเลยดีกว่า
เรือพี่อยู่นี่แล้ว
โอเคไปเกาะหน้านั้นกันไป Follow me guys ตามเรามาเลย
โอ้
ก่อนร่องเรือเราก็ต้องร้องเพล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 ง
โอ้
อู้ ข้างหน้ามีอะไรด้วยอ่ะเห็นเหมือนเราไหม
ไม่เห็น
แต่ทำไมเราเห็นล่ะ เราเห็นอะไรน่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจกันดีกว่านะครับ
อ้าวทำไมเรือผมไม่เดินวะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อไปแล้ว
เดินไปเนี่ย เฮ้ยมันไกลเกินไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โอเค สักครู่
เฮ้ยอะไรอ่ะข้างหน้าอะไรอ่ะข้างหน้าพี่อ่ะ
ใช่ จอดเลยดีนะระวังมันเด้ง <laughs> โอเคนี่ไม่เด้งต้องจอดแบบมิดชิดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงนี้มีอะไร
เด้งน้องจะพังหรือเปล่า
ไม่รอน้องเอิร์ธแล้วน้องเอิร์ธกากเกินไปหูมีน้ำถล่มเรือนะครับ ตรงนี้มีแผ่นเสียง
มันคือเรือแจ็คสเปโร่
ใช่ ใช่หรือเปล่าวะ โอเค นี่ก็มี
ตึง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 อ้าวท้อง
night potion แล้วก็ทอง มีทองเอาไปทำอะไรไม่ได้สักครู่หนึ่งนะครับ
ตึง ตึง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 
โอเค
เราจะสำรวจสักกี่เกาะดีพัน
เอาสักอะไรก่อนแล้วก็จะขยายบ้านโอเคได้เอาขวานมาหรือเปล่า
เอามา
ขุดไม้เลยกลับบ้าน <laughs> พอดีที่บ้านเราไม่มีเสบียงแล้วเดี๋ยวจะไปขยายบ้านกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำฟาร์มอ้อยสำเร็จหรือเปล่านะไม่รู้จะหาโอ๊ย
ยอดไปเลย <laughs> ได้ยินเสียงก็รู้แล้วว่าอะไร
ที่ขุดปังกระปีน้องเจ้าใจผมต้องคราฟที่ขุดใหม่ โอเคที่ขุดใหม่ไม่มีที่ขุดหิน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตัดไม้ไปตัดไม้ไป เพราะว่าเราจะขยายบ้านเราสัก2ชั้นนะครับ อีโอเค อุ้ยตรงนั้นมีอะไรด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะโกโก้โกโก้
นะ
นั่นน่ะโกโก้
มันก็มีตั้งแต่เกาะที่เราอยู่แล้วไหม
รู้สึกว่ามี quest โกโก้เลยหรือเปล่าวะ
ลองอ่านลองอ่าน
น่าจะไม่มีโกโก้นะ
เอ้า
ใช่ผมอ่านแล้วไม่มีโกโก้
รู้สึก
แต่ตอนนี้เราตัดไม้ขยายบ้านก่อนละกัน <laughs> อุ้ยโกโก้เต็มเลยว่ะ เดี๋ยวขอไม้ก่อน
ตัดไม้ยาวไปตัดไม้ยาวไป
เป็นนักขุดไม้ในตำนาน เดี๋ยวเราไปสำรวจเกาะอื่นกันต่อพอตัดไม้เสร็จนะครับเราจะโดของแต่ละเกาะให้หมด
เก็บต้นไม้อ่อนไว้ไปปลูกเกาะตัวเอง
อย่าลืมทางกลับบ้านเกาะเรานะเพราะเราจำไม่ได้
เออ อ๋อชิบหายแล้ว
<laughs> เราจำไม่ได้นะเฮ้ย
แล้วไม้ jungle นี่ต้องตีไปไหมหรือว่าเอาแค่ไม้โอ๊ก
แล้วแต่เอาไปปลูกก็ได้เผื่อมันจะคราฟอะไรได้ล่ะโกโก้
ไม่ไม้ที่เป็น jungle อะไม่ใช่ไม้โอ๊กอะโอ๊ยขวานพัง
อ้าวกำ ที่ขุดไม้เหรอ
เออหิน
โอ้โหพังเร็วจังอ่ะกากอ่ะ <laughs>
กลับแล้วนะได้36อันละ
เดี๋ยวรอกูด้วย ทำไมได้เยอะจังเลยอ่ะนายจ๋อ
<laughs> ก็เก่งอ่ะ
โถเอ้ย อย่ามาแย่งของเราไหมมันจะมืดเร็วแล้วว่ะเราไปนอนก่อนดีไหม
เออกลับไปสร้างเตียงพอดีเลย
เดี๋ยวเรากลับไปสร้างเตียงเราไปนอนกันก่อนนะเพราะมันจะมืดแล้วการสำรวจของเราก็
หนีหนีหนี
เดี๋ยวเรือพัง โอเค
หนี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 
เฮ้ยกลัวมีผีอ่ะเฮ้ยรอรี่
หนี
เผื่อมีตัวอะไรมันฉุดเราลงน้ำไงช่วยทันไหมล่ะ
และเราก็จะจัดปาร์ตี้เฮ้เพราะว่า
ไอ้บ้าไม่ใช่แล้ว
<laughs>
นี่ไงบ้านเราแสนสุขที่มีต้นไม้ล้อมรอบด้วยความสวยงาม
เนี่ยแล้วทำไมต้นไม้ <laughs> มีไม้มันเป็นต้นไม้ที่ลอยได้
โอ้โหตรงนี้มีซากเรือที่ผมเอามาทำทิ้งไว้นะเพราะว่าผมได้มาเล่นนิดนึงแล้วครับ
เอ้า
เนื่องจากว่าอ่ะ คุณไม่จอดดีๆเลยเนี่ยเรือมันแพงนะรู้ไหมคันละ150,000เนี่ยเอาเรือกูว่าไป <laughs> โอเค
มันไม่ใช่
วันนี้เราก็ได้ไม้กันพอสมควรเลยครับ
ที่เล่นนอก
โอเคมืดแล้วตัวเองเรามานอนกันเถอะ
เราจะมา
มี
ที่ขับเตียงเลย
โอเค โอ้ยเตียงครับไงวัดลืมอ๋อเอาไปข้างบนลืมไม่ได้ครับเตียงนานครับ นี่เลยเตียง2อันสำหรับเรา2คน
หลอน เกลียด
<laughs> มานอนใกล้กันดีกว่าทุกคนนอนนอนนอน
หลอนแล้วเนี่ย อันนึงอันนึง
แล้ว แล้วทำไร อ้าวทำไมทุบเตียงออกล่ะอ้าว <laughs> แหมนายเอิร์ธจ๋านี่เนี่ยโอ้ยเอิร์ธมันมากเลยไม่ใช่แล้วนอนนอนนอนครับนอนพรุ่งนี้เรามีภารกิจสำรวจเกาะต่อ
โอ้ คลิปนี้มันจะไม่ใช่คลิปสำหรับเด็ก น่าเกลียด
มันนอนเร็วมาก
ทุบเตียงพิธีทิ้ง ตอนนี้
อ่ะเรือใหม่แก
จะต่อบันได
เรือใหม่แกไปกันเถอะอ๋อ ขยายบ้านก่อนเหรอไปสำรวจก่อนไหมเอาของมาสร้างบ้านทีเดียว
ก็ได้ก่อน
โอเค เปิดประตู
เก็บไม้ก่อนนึง
อย่า <laughs> โอ้ได้ของมาเยอะพอสมควรเลยครับเนี่ย
เก็บผิดไปเก็บใส่โต๊ะครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาเอ้ยอย่าลืมเอาขวดน้ำไปด้วยนะเผื่อเราหิวน้ำตาย
แล้วก็เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวครับ
น่าขวดน้ำเราให้ไปแล้วโอเค
ขวานใหม่ด้วย
โอเคเรือผมอยู่นั่นเดี๋ยวเราไปก่อนกันเนาะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เดี๋ยวผมครับขวานใหม่ก่อน
เดี๋ยวมาดูฟาร์มไก่สิไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีหินอะ
ไก่ของเราก็ยังสุขภาพดีเช่นเคยนะครับโอเคไก่จ้ามาเอาไก่แล้วจ้า
พูดก่อน พี่ฆ่ามัน
ไอ้ร้อยมันโตนี่ตามมา
ผมหิว
หิวก็เรื่องแก
ผมหิวพี่ฆ่ามัน
อุ้ย silverfish มาได้ไงเนี่ยว้าย
<laughs> ผมตีเอง
silverfish บนเกาะร้างในตำนาน ทำอะไร
ขุดหินไงไปทำขวาน
ขอบ้างขอบ้างขอบ้าง2 อันเอ้ย3 อัน เนี่ย
โอ้ ที่ขุดไม้นะครับ
ขอหยุด
มีค่าแรงงานไหมเนี่ย
หยุด ทำไมที่ขุดไม้ขุดหินแตกอ่ะ
คลิปอย่างนี้มีค่าแรงงานไหมเนี่ย จะรู้ไหมล่ะ ถามใจเธอดู
<laughs> มาเราช่วยขุดมามามา <laughs> มันช่วยไปเนี่ย <laughs>
ช่วย
ไม่มีที่ขุดอ่ะ ขอหินหน่อย3 อัน โอ้ยไอ้นี่อาหารไม่ใช่นี่หว่าหิวน้ำ เดี๋ยวหิวน้ำโอเคดีนะมีน้ำติดตัว โอเคจุดแสจุดขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวครับที่ขุดเราจะคราฟขวานไปสำรวจเกาะอื่นโอเคพร้อมแล้วไปรอแล้วไปแล้วนะ
อย่าทิ้งเลย
อย่าลืมเอาเรือมาไว้แล้วทิ้งให้ไปแล้ว โหเรามาดูดำแม่น้ำเพราะว่าในแม่น้ำมีอะไร โหแม่น้ำใสอ่ะ
เรียกได้เลยว่าขวานไม่มีวันพังครับผมคว้ามา 5 อันขนาดนี้
โอ้โห ดูดิครับทุกคน
พี่ พี่ผมหิวอ่ะ
ช่างเราเราก็หิว <laughs> โอเค
ผมวิ่งไม่ได
เรือ
้
ตามมาสำรวจนี้ก่อน
Let's go อ่ะเรือติดเรือติด
อ้าว
เรือ
กำ
เรือโอเค
มาได้ไหมนั่น มาเร็ว come on guys โอ้โหแม่น้ำมีคงจะ
ตาม ตามโอ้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 ฉลาม ฉลามหรือตัวอะไรวะเนี่ยฉลามฉลามยิงได้
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรฉลามยิงได้ทำไมแม่น้ำมันน่ากลัวเลยโอ้โหแม่น้ำดำมากถ้าตกไปนี่ตายดิสมอนเล่แน่นอนจังหวะนี้
ฉลามปืนใหญ่ผมเจอฉลามปืนใหญ่
โอเคจอดครับเอียดโอ๊ยเรือแตกเอ้างานงอกละไม่เป็นไรมีที่ครับ โอเคก่อนนี้มีอะไรบ้างเอ่ย หุยตรงนี้มีเรือ
เออเรือแตกเหมือนกัน
ตรงนี้มีเรือ สำรวจแป๊บนึงนะ
ไอพี่ผมหิวอ่ะ
อุ้ย ไม่รู้แต่ตรงนี้มีเรือทำไมอ่ะ โอ้มีเบรดแท่งเบรด
เราเจอแจ็คสเปโร่
แล้วก็มีทอง มีใยแมงมุม
ไอ้นี่ไงพี่เอาไปครับ ไอ้นี่ไงที่ปรุงยาทำเฟสอ่ะ
เหรอโอ้เออใช่ นะครับ เดี๋ยวลองดูตรงนี้สิมีหรือเปล่ามีประตูนะ
ผมเป็นคนมีสมอง
อ๋อโพอ๋อนี่ดำใต้น้ำตรงนี้มีเรือโอเคได้เรือฟรีกลับบ้าน
ไอยพี่ผมมันนั่งเรือได้กี่คน <laughs> เวอร์ชันนี้
คนเดียวจ้า ตรงนี้มีเตาเผาแล้วก็มีตู้เพลงด้วยเราขุดตู้เพลงมาแล้วกันนะเผื่อจะได้ทำ quest โอเคตู้เตียงส่วนนี่เหรอไม่เอา ไม่เอาหรอก เอาต่อขึ้นในวันนี้
ขุด ขุดขุดยาวไปครับผมจังหวะนี้
ขุดยาวปลายอ้าว วางผิดเกือบวางผิดแล้วโอเค
เราจะมา
เราจะขนเสบียงกลับบ้านนั่นก็คือไม้นั่นเอง
เอาให้ต้นไม้หมดเลย แต่เราต้องปลูกคืนให้เขาด้วย
โอเค เดี๋ยวถ้าขุดไม้เสร็จเดี๋ยวเราไปสำรวจเกาะสุดท้ายแล้วกันเนาะ
เพื่อให้สิ่ง
เพราะว่า
แล้วก็ต่อเติมบ้าน
ไม่รู้เกาะต่อไปมันอยู่ไหนอะผมเห็นเกาะแค่นี้แหละ
ไม่ก่อสุดท้ายก็อยู่เลยอีกไง
<laughs> เหรองั้นแกพาไป
ก็พี่ไม่เห็นเหรอเนี่ยนั่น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 
แล้วไม่เห็นเดี๋ยวต้นไม้ตอน
นั่น นั่น
เราจะไปทำชั้นสอง
พี่ หันขวา45องศา
เหมือนเราเห็นน่ะโอ้ยหิวกินแอปเปิลแป๊บ งำงำอร่อยอิ่มใจ อิ่มทั้งคนอิ่มทั้งอาหาร
โอ้แอปเปิล แอปเปิลหมับเขาให้
แอปเปิลดอร
อ้าวแอปเปิลหาย
โอเคเดี๋ยวตัดสักต้นนี้ก็ไปกันแล้วโอเค ช่วยตัดหน่อย
เดี๋ยว แป๊บนึง
เนี่ยต้นนี้ก็ไปแล้ว
ตักน้ำก่อนน้ำ I am มาหิวน้ำ
นี่ตัด โอ้ยพระอาทิตย์เข้าหน้าครับแสบตาตาบอดแล้วป่านี้
โอ้โหมีแรง มีแรงไม่เป็นไรผมมีแว่นกันแดด
โอเค ไอ้อย่าบัง โอเค
อ้ายขุดไม่ถึง
ขุดครับขุด โอเคแค่นี้พอละ เอา
ไอ้จุบ
ครับเรือยังอ่ะ
ยัง ครับแป๊บ
อุ้ยตรงนี้มีไก่ด้วย ไก่ไม่กลับบ้านแล้วลูกตายซะตายนี่เนอะได้ไข่ไก่มาฟองหนึ่ง ไข่ไร้ช่างโหดร้ายเหลือเกิน
ก็พี่ทีมันโหดร้าย
ไหนเกาะใหม่อยู่ไหนไหนเกาะใหม่
เดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวเราจะให้คุณเอิร์ธพาไปหาเกาะใหม่นะครับก่อนที่จะพาไปหาเกาะใหม่ผมขอไปเผาอาหารก่อนเพราะผมจำได้ว่าใต้เรือมันมีอาหารนะครับ ที่เผาอาหาร แล้วเรา
โอ้ยผมพอบ้างดิ
ไม่อาหารหมดแล้วไม่พอสำหรับนาย เสียใจด้วย
ขี้งก
ไม่พอสำหรับนาย โอเค ตรงนี้ขุดไงวะเนี่ยเป็นเหล็กไม่รู้จะสร้างเหล็กทำไมแน่นาย
เล็บโก
ไม่ได้ขุดนายขุดให้เราหน่อยสิตรงนี้เนี่ย โอ้ไม่เป็นไรออกทางนี้ได้ดีกว่า โอเคเราหาพาเซลสักครู่หนึ่งนะครับ JH โอเคทุกคนไปกันเถอะ
ไปเลย
เดี๋ยวติด โอเค
ผมรอพี่อยู่ที่กลางทาง
ไหนอะ ไหนคุณเอิร์ธอยู่ไหนเนี่ยฮะ
<laughs> ผมมาถึงเกาะแล้ว
เอาแล้วเกาะนั้นหรือเปล่าวะ
เกาะเนี่ยแหละ
ไม่แน่ใจนะว่าเกาะนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปสำรวจดูครับโอเค
ไม่ใช่เกาะทางนู้นทางนี้
อ๋อทางนั้นเหรอ
ทางที่เรือพี่มาท้ายเรือแล้วพี่จะเห็น
อ๋อโอเคเห็นแล้วนั่นไงเห็นเขาแล้วแหวนแหวนโอ้โหเกาะนั้นมีต้นไม้เยอะจังเลยครับเนี่ย
เราจะลงเรือแบบดิจิตอลแบบไม่ให้เรือพัง
ดิจิตอล what the fuck
ลงอย่างนี้
โอ้โหลงแบบรวดเร็วทันใจแล้วก็วาร์ปด้วยนะครับนั่น
ปั๊บ <laughs> พังอยู่ดี แล้วก็พังอยู่ดี
โอ้โห so bad so bad so bad หุย
เอ้ย
ทำไมก่อนนี้มีของเยอะจังเลยอ่ะ
อุ้ยมีกระต่ายด้วย
กระต่ายฆ่ามันเลย กินได้
เราขอโทษใจเย็นตาย
นายอย่าฆ่ากระต่ายเรากระต่ายให้ดอกไม้ได้ไม่ ไม่ฆ่ามัน เดี๋ยวได้เนื้อกระต่ายมาแล้วน้องเอิร์ธไม่ได้นะครับจังหวะนี้ผมแย่งน้องเอิร์ธแย่โอ้โหได้กินอาหารฟรีจากน้องกระต่าย ไม่มีกล่องให้สำรวจเลยเหรอแน่ใจเหรอ
มันมีกระต่ายอีกตัว
กระต่ายหลายตัวเหมือนกันนะ แต่ผมคงไม่ได้ทำอะไรหรอกตายซะหน่อย นาย โอเค ได้เนื้อกระต่ายกลับบ้านไปแดกนะครับ <laughs> ผมยังไม่ได้ตัดเอ้ยตัวนั้นมีอะไรอ่ะ อ๋อตรงนี้มีแตงโมผมจำได้ว่ามี quest แตงมี quest <laughs> มี quest ฟาร์มแตงโมนะครับผมแล้วก็มี quest ซุปเห็ด
แตงโมลูกโตโตเอ้ยเราจะมีอาหารกินแล้ว
ไก่สกัด จริงเปล่า
นั่นก็คือแตงโมไง
ใช่ผมเอาแตงโมมา
เอ้ยผมเจออีกเกาะแล้วไม่ใช่เกาะเดียวกันปะวะ
ไม่ครับวันนี้เราสำรวจแค่เกาะสุดท้ายเราจะไปพัฒนาบ้านเราต่อ ลองดูดีๆว่ามีพวกยังไงวะ
แต่ตอนนี้ผม
มีพวกกล่องไหม มีพวกกล่องไหมเพราะว่าทุกกล่องมันจะมีกล่องไง กล่องนี้ไม่มีเหรอ
เท่าที่ดูไม่เห็นเนาะ
โอเค จำทางกลับบ้านได้ป่ะเนี่ย <laughs> โอเคไม่เป็นต้องห่วงแล้ว
ได้
ผมเฮ้ยเจอ iron เจอ iron มาขุดก่อนมาขุดก่อน
ผมไม่มีที่ขุด
เอากำแย่และ so bad
เดี๋ยวไม่ผมมีผมเดี๋ยวผมครับได้
โอเคเดี๋ยวผม craft เองก็ได้ไม่เป็นไรไม่รอขุดเอิร์ธแล้วขุดเอิร์ธเขารีรานะครับ
เจอหินแล้ว ผมเจอหินแล้ว
โอเค เดี๋ยวนะมันต้องขุดหินก่อนนะเพราะว่าที่ขุดมามัน silverfish โอเค
โอ้มันมีถ้ำด้วย
ลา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  อุ้ย silverfish อีกแล้วนี่แน่ นี่แน่ นายจ๋าอย่ามายุ่งกับเราเลยดีกว่าเพราะนายสู้เราไม่ได้หรอก
เชื่อ
โอเคแล้วก็ craft ที่ขุดหินนะเพื่อมาขุด iron iron ชื่อไง iron ของเรา อี วันนี้เราน่าจะทำ quest สำเร็จสักกี่ quest วะ น่าจะ2 quest นะครับผมไม่แน่ใจ
พี่
ฮะ
ผมเจอ
เจออะไร
เดี๋ยวขุดให้ ถ้าผมเห็นเมื่อกี้นะใต้นี้มันมีถ้ำ
โอเคจริงเหรอ
นี่ไงมี TNT ด้วยอู้ทอง
ไหนไหนไหน ไหนอ่ะ
มาตรงนี้สิตรงที่พี่ตีกระต่าย
โอ้หิวน้ำ
กระต่ายตัวแรกเลย
ไหนวะ โอเคเมื่อกี้หิวน้ำโอ้โหตรงนั้นเหรอ
เนี่ยมีทองแล้วก็มี TNT ด้วย
อ๋อ ขุดได้ไหมวะ ไม่ได้ต้องมีที่ขุด iron ไม่เป็นไรวันพันนี้เราเอากลับบ้านให้ได้ <laughs> เราจะเอาทองกลับบ้านให้ได้นะครับ โอเค
แล้วเราก็จะกลับมา เพื่อมาเอาทอง
ไม่ครับเราจะเอาทองตอนนี้ เราจะเอาทองตอนนี้
เอาไง
เราก็คาบไปเลยโอ้ยเผาไปเลยพูดผิดอ่ะเดี๋ยว
โอ้โห
พอดีพูดผิดนิดหนึ่ง
เป็นอะไรที่ลงทุนว่ะ
ใช่ผมเป็นคนที่ลงทุนอยู่แล้ว โอเคทีนี้ก็รอนเผาไป โอ้เราได้ของมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอุยไม้เยอะมากเลย โอเค
ไม้อยู่บ้านอีกเยอะ
ใช่เป็นกองเป็นกำเลยนะ ตอนนี้ทองเยอะอยู่นะ
พอยัง พอยัง
ยังไม่พอหรอกแค่เนี่ยมันต่ำต้อยเกินไป โอเค
ว่าใคร คุณว่าใคร
เปล่า คุณจำทางกลับบ้านให้ได้นะ
จำได้อยู่แล้ว
จัดไปอย่ามาแย่งทองเกาทองเกา
ใช่ไหม
ทองเกาอย่ามีดราม่านะนาย <laughs> มาแย่งทองเรา
เดี๋ยวผมตาย
เราขุดไปได้อะ โอเค โอเคเอาไม่ได้ไม่เป็นไรกลับตรงนี้ก็ได้ มันมืดจังเลยโอ๊ยมือลั่นมือลั่นโอเค นายที่กลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวเราจะเจออันตรายนะ
โอเคงั้นเราไปละ
เดี๋ยวเราจะไปพัฒนาบ้านต่อนะครับโอเค
งั้นผมไปแล้วอุ้ยพี่ผมจะตายแล้วผมไม่มีอาหารด้วย
เดี๋ยว ลืมไปว่าเรือพัง ครับเรือแป๊บหนึ่ง เรือไปเร็วไปเร็วคลิกเร็วคลิก ทำจ้าบ้านไม่ได้แล้วผมจะทำกลับบ้านได้แล้วโอเคคุณเดินตามมาแล้วกันบ๊ายบาย
ผมทิ้งโต๊ะคราฟไว้นี่นะ
บ๊ายบายทิ้งอุ้ยจิ้งหรีดจิ้งหรีดตามมา
จิ้งหรีดก็บ้าแล้วพี่มันยิงผมเฮ้ยผมตาย
ไม่ใช่แล้ว โอ้เร็วๆตรงนี้กลับไปนอนเร็วๆ แก ใช่ตรงนี้เปล่าวะบ้านเราไม่ใช่อ๋อ
ไม่เลยไปอีก
ใช่มาเลยปีกมาเลยปีกโอ้โหก็อันนี้สวยงามเลยพระจันทร์ชมแป๊บโอ้โหสดชื่นหอมอากาศสนใจ
นี่ ชมพระจันทร์เลยตอนนี้
นะฮะ
นี่แซดเรือยาวเนี่ย
ตรงไปตรงไปตรงตรงตรงผมจำได้ว่าเลี้ยวขวานะมันจะมีเกาะอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นเราทิกถูกแล้ว
เฮ้ยเกาะแล้วมีไฟเรือที่เรือมีไฟด้วยพี่
เวส ผมไม่รู้ตอนนี้ผมจะกลับบ้าน
เกาะที่เราสำรวจเกาะแรกอ่ะผมอยู่ข้างพี่อ่ะ
มายัง อ๋อเหรอ ไหนวะ
ผมจำทางกลับบ้านไม่ได้อ่ะ
จริงดิ
พี่ กลับมารับหน่อย
ตายแล้วเอานี่ไงมึงอยู่นี่ไงมึงตอแหลกูอ่ะ
ผมหลง <laughs>
<laughs> โอเค ตืดตืดตืด
อ๋อ ข้างหลังบ้านเราก็มีเรือเนี่ย
เห็นอยู่เห็นอยู่ ชวนให้พังไปเถอะมันก็แค่เรือกากๆอันหนึ่งอ่ะนะ นี่ไง โอเค
ตู้มเรือพัง
วันนี้เราได้แตงโมมาเดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มแตงโม
โอ้ผมหิวน้ำผมขอกินน้ำแป๊บ
ไม่ใช่หมีหรอหรือ โอเคนอนกันก่อน เร็วนอนนอนนอนคลิกคลิกคลิกมานอนเร็ว
ตื่นเช้ามาเราจะทำการฆ่าไก่ เพื่อนำไปทำประกอบอาหารนั่นเตียงผม
ไม่เตียงใครก็ได้นี่เตียงเราจองโอเค so good guy อ้าว
อืม
นึกว่านอนผิดเตียงมันจะไม่ตื่นให้ <laughs> โอเคเรามาเก็บของที่เราหาได้ดีกว่า
เดี๋ยว
คุณเอิร์ธไปขยายบ้านได้ไหมเดี๋ยวผมไปทำฟาร์มแกขยายบ้านเลยโอเคป่ะ
จัดให้
จัดไปชุดใหญ่ไปกระพริบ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 
ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บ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  เอาบ้านสักกี่ชั้นดิ
สองชั้นก็พอละมั้ง
<laughs> ผมว่าผมตายอยู่พี่
ทำไม
อืม
ไหนอะ
เสียทีละครึ่งเสียทีละครึ่งดวง
เดี๋ยวข้าให้ อ๋อไม่มีดิน ไอ้นี่ดิน
ครั้งนี้ผมจะตายนะพี่ เซบายโลกเออ
โชคดี
ลืมเก็บของ
แล้วก็เกิดที่เดิมอยู่ดีเอาของตกด้วยไปเอาTNT มาจากไหนเนี่ยฮะ
ฮะ
ไปเอา TNT มาจากไหนมาเนี่ย
ก็จากที่ที่เจอทองไง
อ๋อ
ก็บอกอยู่ว่ามันมี TNT พี่ก็ไม่เคยเชื่อ
นี่นะเราจะทำฟาร์มกันตรงนี้เลยละกันนะ โอเค
อ้าว
ว้าว ตกใจที่ขุดพัง
อ้าว
<laughs> อะไร
พี่
ฮะ
ไม้ยังไม่ได้แปรรูปหาย
ผมไม่รู้นะผมไม่ได้เก็บเข้าตัวนะ
พี่ลองดูดิตัวพี่มีปะ
ไม้แปรรูปยังไม่ได้แปรรูป
ยังไม่ได้แปล
ไม่มี
อ๋ออยู่นี่
เอา ทำตกเองหลอนเองซะงั้นโถเอ้ย แย่จังคนสมัยนี้
โอ้ I'm sorry
โอเค แตงโมนะครับวันนี้จะปลูกแตงโมเดี๋ยวเราเก็บผลผลิตแป๊บหนึ่ง นี่ไงเก็บผลผลิตแล้วก็ปลูกคืน แตงโมมันต้องใช้2บล็อกอะเนี่ยเอาเงี้ย โอเค ขุดไปสักครู่หนึ่งนะครับ มีดินไหม
ฮะ
เป็นพนักงานขุดดินให้ด้วยได้ไหมล่ะ
มีอยู่หนึ่งบล็อก
อะ ดินนะ
อืม
โอ้ so bad so bad you suck man
โอ้
โอ้บ้านเราสวยจังเลย
<sighs>
เฮ้ยอะไรฮะ ไม่มีเล่นให้ก็ไล่ออกจากบ้านไปไอ้หนูเอ้ย
เดี๋ยวจะกลับมาไล่ตีเลยเดี๋ยว
<laughs> อย่าฆ่าเขานะ โอเคช่วงนี้ต้องประหยัดไม้นิดนึง
จะเอาบ้านกูสร้างเนื้อสร้างตัว
โอ้ยไม่ไหวแล้วกินแอปเปิลเลยละกันหิว โอ้
ผมไม่หิว เนี่ยผมเก่งแล้วผม
กินอีกสักนิดนึงเผื่อชีวิตจะดีขึ้นนะ โอเค ชีวิตดีขึ้นจริงด้วย
เอา
ไก่นี่ก็ร้องเลยเดี๋ยวอีกไม่นานแกจะได้เป็นไก่ย่างเลยนะ
ไงดีสร้าง
ไก่ย่าง5ดาวไก่ย่าง5ดาวมันจะโดนไม้เสียบเอ้า
มีแต่ไก่ย่างถูกเผาไหม
เออว่ะ ลืมไป
เนี่ยดูว่าไข่ย่างให้อยากไปเจียว
ไก่ย่าง5ดาวเขาไม่ได้จ่ายแต่แค่รีวิว โอเค
ไก่ด้างไก่ด้างห้าดาว
ไก่ตั้งตาเตาจะตบไปเตียบโต้ไปจะตบไปเตียบโต้เตียบตูดตาเอ้าเตียบตูดตายเอ้าตอติดติดตอติดติดตอติงติงตา
อะไรคือไก่ด้าง อ้าว
ไม่ใช่แล้วโอเคฟาร์มเสร็จแล้วทุกคน นี่คือฟาร์มที่น่ารักพวกเรา และบ้านใหม่
โอเค
โอเคบ้านใหม่เสร็จยังช่วยทำให้เสร็จก่อนนะ
ยัง เราต้องมาช่วยกันขุดทราย
คุณทำไมเหรอกระจกเหรอ
กระจกไง
โอเคเดี๋ยวคุณทรายไปเดี๋ยวต่อบอกข้างบนให้แล้วกันนะ บ้านอันแสนสงบสุขของเรา โดยที่จะไม่มีอะไรมารบกวนเด็ดขาด
แล้ว part ต่อไปเราจะทำอะไรกันดี
part ต่อไปหรือผมว่าผมจะไปหาเกาะให้เพิ่มกว่านี้อีกนะ
ยอดเลย
แน่นอน แน่นอนอยู่แล้ว
เสียงอย่างนี้นึกว่าแบกิวโอเค
โอ้ แน่นอนอยู่แล้วแบกิวมันคือใครเหรอ
เราต้อง หา ทำท็อตใช่ไหม
ทอช
ทอช
มีนะครับผมท็อตอะท็อตแบบรวยมากเลยนะครับเนี่ยดูดิเนี่ยโคเนี่ย
ทอช
เอาอาหารเป็ดกูล่ะอ๋อทีนี้ <laughs> ขอกินแล้วกันนะช่วงนี้หิวมากเลยอะ
อยู่ในกอง เดี๋ยวพี่ท็อตอยู่ไหนอะ
ยา ท็อตเหรอเดี๋ยวคาบให้ โอเคได้ท็อตแล้วโอเคเอาไป ไม่นี่มันไม้นั่นอะหลังแกโอเค แกรีบไปสร้างบ้านในเสร็จดีนะ โอ้ my god หิวน้ำ อ๋อขวดน้ำที่นี่โอเค บ้านในแสนสุขสงบสูงเราใกล้เสร็จแล้วล่ะ นี่มันช่างสวยงามเหลือเกินอยากฆ่าคนออกแบบเหลือเกิน
มาสิ
<laughs>
ผมพร้อมรบ
เอาเป็นกระจกเรียบหรือเป็นกระจกใหญ่เหรอ
กระจกเรียบ กระจกแบน
อุ้ย
เราจะใช้ท็อตนิดเยอะนิดหนึ่ง
โอเค
ข้างหน้าเอา
so good
ท็อตไม่พอ
นี่ได้มา 32อัน
อ้าวท็อตหาย
เฮ้ยอย่าทำหายดีเราจัดครับให้เนาะ
เกลียดเสียง
โอเค
โคตรเกลียดเสียง
วันนี้ภารกิจของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จากการสำรวจเกาะแล้วก็ทำฟาร์มแตงโมนะครับแล้วก็ขยายบ้าน
ใครบอกเสร็จแล้วเรายังต่อเติมบ้านไม่เสร็จ
ฮะ เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้วเหลืออะไรอีกเหรอ
ผมบอกว่ายังก็ยังสิ
ไหนไหนตกอ๋อตกแต่งเหรอ
ใช่
นี่ตู้เพลงนี้แล้วกันนะ ก็อะไรอีกดี
เราเอาไงดีเดี๋ยว ต้องการรั้ว
รั้วเหรอ
ครับรั้วแป๊บ
ครับไงวะ อย่างนี้
พี่ครับไม่เป็น
โอเคดูแล
ผมครับเสร็จแล้วไม่ต้องละ
นี่ไงรั้วจะยากอะไร โถเจ๊ครับได้จะทำอะไร ไหน
ไอ้นี่ไงที่ปิดบนบ้านเนี่ย
อ๋อจะทำไง ทำไง
อันนี้เหรอ
อย่างนี้เหรอ
โคตรเละ โคตรเละเลย
แล้วไงไม่ต่อ
ใช่ไหมโคตรเละเลย
<laughs> แล้วก็วางรั้วเหรอ
มันคืออะไร
แล้วก็วางรั้วใช่ไหมอย่างนี้เงี้ยเหรอ ฮะอย่างนี้เหรอ
ผมต้องการคำตอบว่ามันคืออะไร
อ๋ออย่างนี้ก็ได้อย่างนี้วางก็ได้วางก็ได้โอเคโอเคบ้านเสร็จยังฮะ
เสร็จก็ได้มั้งไม่รู้อ่ะ
โอเค เสร็จแล้วกันนะโอเค
อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
เอามึงยังไม่จบดีเหรอ
นี่
เหลืออะไรอีก
ในเมื่อข้างล่างมีประตูข้างบนก็ต้องมีประตูเดี๋ยว
ประตูไหนเหรอ
นี่ก็เลย
ประตูไหน
ชึบชึบ
เล่นเพลงรอเนี่ย อย่ามันมากโยโยโย
เฮ้ยผมคาผิด
โย เอาเสร็จยังเนี่ย
ผมขอโทษ ผมคาผิด เดี๋ยวบอกไม้ ผมคาผิด
นานจังเลยเนี่ยเมื่อไรบ้านเราจะเสร็จสักทีเนี่ยฮะ เนี่ยนอนเตียงรอเนี่ยเฮ้ย เหนื่อยนะนอนเตียง ชึบชึบ
สี่
ชึบชึบเสร็จยัง
ยังไม่ได้เริ่มเลย ตรงนี้เนาะตรงกลาง ตีออกไป
เพื่อ อ๋อ
เราจะทำเป็นระเบียงมันต้องกว้างกว่านี้ไหม
ไม่แค่นี้แหละแค่นี้แหละแค่นี้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แบบนี้ไหม
ใครวางแบบนี้มันไม่สวยวางรั้วไปเลย วางรั้วไปเลยเอองั้นก็ได้งั้นก็ได้โอเค
ไม่
อุ้ยสวยเสร็จยัง
แล้วก็ทอช
จอด ประตูเดี๋ยวคามให้แล้วกันโอเคมีประตูพอดี ไหนท็อตอ่ะ
ขอทอชหน่อย
ไม่มี
ไม่มี
ท็อตหมดแล้วไม่ต้องบังท็อตก็ได้
เอาไงดีวะเอา
ต้องปัดท็อกหลอก
ผมรู้แล้ว เอาสอยอีกข้างบ้านเนี่ยแหละไป
เอาอะไร อ้าว
นี่เนี่ย
บักซะเล่นสนุกเลยเนี่ยโอเคสอยด้วย เทียนระวังไหม้นะระวังบ้านไหม้นะเทียนจุดนานเกิน
ไม่เกี่ยวไหมล่ะ
โอเคปักมาปักเร็วๆโอเค
จึ๊บจึ๊บน้า
นะครับสำหรับ part 2ครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะถ้าชอบอย่าลืมกด
เราออกไป
like subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมใจไว้ด้วยผมก็อย่าลืมไปกดติดตาม Question Boy นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับชื่อเล่นเขาชื่อเอิร์นนะครับโอเค
นี่
อย่าลืมติดตาม
นี่เป็นไง
map อะไรนะ map อะไรนะ
Standard Lush
โอเค Standard Last Part 3 โอเค part นี้ไปละบ๊ายบายนะ ฮะ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายอีอี